สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดขอเสนอ ขั้นตอนการค้นหาแผนการจัดซื้อจัดจ้างในระบบ e-GP ซึ่งผู้ใช้งานสามารถดำเนินการได้ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 ผู้ใช้งานล็อกอินเข้าสู่ระบบการจัดซื้อจัดจ้าง www.gprocurement.go.th บันทึกรหัสผู้ใช้และรหัสผ่าน แล้วคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ ขั้นตอนที่ 2 คลิกแท็บ 3 ขีดฝั่งซ้ายมือ ขั้นตอนที่ 3 คลิกเลือกแผนการจัดซื้อจัดจ้าง ขั้นตอนที่ 4 คลิกแท็บการนำแผนการจัดซื้อจัดจ้างขึ้นเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ 5 คลิกเลือกหัวข้อ รายการเผยแพร่แผนการจัดซื้อจัดจ้าง ขั้นตอนที่ 6 คลิกรายละเอียดการค้นหา ขั้นตอนที่ 7 กรอกรายละเอียดการค้นหาแผนการจัดซื้อจัดจ้าง ขั้นตอนที่ 8 คลิกปุ่มค้นหา ตอนที่ 9 ระบบจะแสดงรายละเอียดการค้นหาแผน จากนั้นคลิกขั้นตอนการทำงาน เครื่องหมายถูก เพื่อดูรายละเอียดของแผนการจัดซื้อจัดจ้าง จบขั้นตอนการค้นหาแผนการจัดซื้อจัดจ้าง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มงานวิชาการ โทร 043-511-186 หรือ 043-513-186 ขอบคุณค่ะ